ถ้าสมมติว่าไม่มีไม่มีความสุขก็กลับบ้านกันเลย มอริสกลับบ้านเลยไหม ถ้ามอริสออกมาข้างนอกแล้วมอริสร้องมอริสก็กลับบ้านเลย โอเค โอเค โอเคนี่นี่นี่ทางหน่อยลูกนี่ทาง โอ
Okay.
โอเค อ๋อโอเค โอเค
Okay. Uh, I.
โอเค
Mm.
ทำไมฉันดุพี่เธอไม่ได้เลยเหรอ
Yeah.
อ๋อ โอเคเราไปเราไม่ทะเลาะกันอย่างนั้นเหรอ
Dada. Dada.
อ๋อ ไม่เข้าบ้าน ไม่เข้าบ้านโนโน
Dada.
อ๋อ ไปช่วยป๊าป๊าล้างรถอ๋อ
Papa.
ไปช่วยป๊าป๊าล้างรถ ก็พี่ไม่มีความสุขเนี่ย เดี๋ยวคุยกับพี่ก่อนน่ะ ดูน่ะ เอายังไงพี่เธอ พี่เธองี่เง่าไง
Hmm. Hmm. Dada. Hey.
เขาเขาไม่รู้จักเธอจะไปเฮ้เฮ้เฮ้เขาได้ยังไงล่ะลูก
Mama.
พี่เธองี่เง่าไง พี่เธอทะเลาะกับแม่ไง เธอเป็นคนกลางเธอเคลียร์สิ โอ้กอดกันกอดกัน อืมแม่อารมณ์ดีแล้วหมาม่าอารมณ์ดีแล้วอ่ะฮะเราไปดูมอริสที่ค่ะมอริสเป็นยังไง
Daddy.
มาม่าเจ็บขามาม่าอุ้มหนูไม่ไหว ไป อ่ะพี่เธอเครียดเครียดกับแม่แล้วนั่นพี่เธอโกรธกับแม่แล้วนั่น เอายังไงเราเราจะเอายังไงกัน เราจะไปช่วยป้าล้างรถหรือจะกลับบ้าน มอริสมอริส เธอเอายังไง จะไปช่วยป้าล้างรถหรือจะกลับบ้าน
No, no, no.
ไม่ทะเลาะพี่แม่ไม่ได้ทะเลาะกับพี่ แม่แค่ถามพี่เฉยไง อันนี้คนกลาง คนกลางแม่ทะเลาะกัน มาปกป้องพี่เต็มที่แต่ว่ารังแกพี่เอง ปกป้องพี่เต็มที่เลย โอเค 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 ไม่ทะเลาะกัน
Yeah. Okay.
อืม อืมโอเคค่ะเราฝ่ายแม่ใจเย็นๆนะแล้วพี่เธอล่ะ พี่เธอล่ะ เอาพี่ไปด้วยสิ ไป ไป ไปคันนี้ไป ไป อ่าคนน้องอ่ะโอ้คนพี่อ่ะ เอากอดกอดกอดปลอบใจพี่สิอ่ะ เออเออเออไม่เป็นไรนะมอริสนะ มีโรจะดูแลเองนะ โอเคโอโอเค ให้คืนดีกันเหรอ ให้แม่กับพี่กอดกันเหรอโอเคเอาเรากอดกันสามคนเลยมา โอ้กอดกันสามคนเลยอืมไม่ร้องนะครับลูกนะ แม่ โอเคแล้ว
No, no, no.
เออ
Dada.
โอเค โอเค ไปไป
Dada.